น้ำดื่มนะครับอยู่ในถังสีน้ำเงินนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ เดินวนออกมารับข้าวมันไก่ด้วยนะครับ นะครับ นะครับ ยายา นะครับ นะครับ น้องซองเลยครับเชิญเลยครับวนตรงนี้เลยครับลุงสดสามคนแรกครับอ่านะครับเดินวนมาเลยครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ห้ามเวียนนะครับขอร้องนะยังครับยังรับรับรับเออรับเพิ่มยังครับที่นอนยัง อ่ารับแล้วตรงข้าวมันไก่นะครับ อ่านะครับคนละซองนะครับ ครับเชิญเลยครับ โดยการนำของท่านพลเอกสมชายขอค้านะครับท่านสสดรจอมขวัญกับบ้านเกาะนะครับกลุ่มอดาแมนเธียมนะครับเป็นผู้มอบนะครับ
ถ่ายรูปหน่อย เอาแล้วเอาสามเลย มา มามอบ
สามท่านต่อไปเชิญครับ คนแรกเดินโต๊ะในสุดครับ นะครับ ยายหันหลังเดินมานี้ครับยายยายรับข้าวมันไก่ครับยายทางนี้ครับเออนี่ครับ ข้าวมันไก่ครับเอออย่าเวียนเทียนเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับ ทุกคนได้ นะครับ รับที่นอนเสร็จแล้วหันหลังกลับมารับข้าวรับข้าวมันไก่ครับป้า ครับผมยายยายข้าวมันไก่ก่อนครับอ่าสามท่านต่อไปเชิญครับ เลยนะครับ เดินไปด้านในสุดเลยครับนะครับ
มาเอานี่อย่าเอานี่เหรอ
ลุงลุงรับข้าวก่อนครับลุงข้าวมันไก่ครับ
ยายรับยัง
เออนะครับ แจกจ่ายสิ่งของเครื่องบริโภคนะครับให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว เดินวนออกได้เลยนะครับ
คนที่สองอยู่นี่ครับ
และก็ขอร้องกันอย่างหนึ่งนะครับอย่า เวียนเทียนนะครับ นะครับเราเรานะครับ
เดินมาเลย
เชิญเลยครับเดินต่อมาเลยนะครับเดินเข้ามา
ตัวเล็กเดินมานี่เลยลูกเดินมานี่เลย นี่ออกได้แล้วออกไปเลยลูก รับตรงนี้หนู รับซองรับข้าวรับซอง หนูหนูหนูข้าว ออกมาหลังเลยครับออกนี้เลยครับ
รับข้าวมันไก่พร้อมกับซองขาวคนละหนึ่งซองนะครับ รับเสร็จแล้วเดินวนออกทางขวามือได้เลยนะครับเดินวนออกเลยนะครับ
เดินหน้าเลยลูก
นะครับ
เดินมาทางนี้เลยเดินมานี้เลย
เดินเลยครับหนูเดินเลยตัวเล็กเดินเลยครับเดินวนออกขวาไปเลย
ตรงนี้เลยลูกอ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยอ่า
บ้านเกาะนะครับ ขอเขตสามจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับวันนี้มาร่วม แล้วนะครับสส ขวัญใจประชาชนชาวมหาชัยนะครับบ้านสันดาบนะครับที่ จัดสถานที่นะครับ
ขอสี่คนครับ
เลี้ยวขวาเลยครับจะได้ไม่ย้อนสอนนะครับเลี้ยวขวา
เยี่ยมขอบคุณมากครับ
ยังไม่ได้รับเชิญเลยครับแต่ว่าอย่าเวียนเทียนนะครับ เชิญเลยครับเชิญ
พี่บังกล้องครับ ได้ได้